ยูจู ยูจู ขอให้ผมได้อธิบายก่อนได้ไหม
ฉันไม่อยากฟังคำอธิบายจากคุณ
แต่คุณช่วยฟังผมอธิบายก่อนเถอะนะ
ฉันไม่อยากฟัง
แต่ผมไม่อยากให้คุณเข้าใจผมผิดนะ
งั้นก็ได้ค่ะ ฉันจะลองฟังคำอธิบายจากคุณ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ไอสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณเรียกมันว่าอะไรคะ
คือว่าผม
คุณทำไม
คือ ผม
คุณก็บอกฉันมาสิคะ ว่าคุณชอบเธออ่ะ คุณชอบโกอุนซานอ่ะ เผลอๆอ่ะ คุณชอบเธอมากกว่าฉันซะอีกอ่ะ
ผมไม่ได้ชอบเธอมากกว่าคุณเลยนะ
และไอสิ่งที่คุณทำไป คุณเรียกมันว่าอะไร
มันก็แค่
คุณแค่ อยากจะเล่นรักลับหลังฉันน่ะเหรอ
นี่คุณจะไม่ฟังผมอธิบายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันไม่อยากฟัง
คุณจะไปไหนไม่ได้นะ
ฉันจะไปคุณถอยไปเดี๋ยวนี้
คุณต้องฟังผมอธิบายก่อน
ไม่เอาไม่ฟังฉันบอกว่า
แต่ว่าผมไม่ให้คุณไป
ฉันจะไป บอก
คุณมันขี้ขลาด
คุณว่าอะไรนะ
คุณมันขี้ขลาด ขี้ขลาดที่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง แล้วคุณมันก็เห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวที่สุด
เรื่องนี้ฉันไม่ได้เป็นคนเริ่ม คุณนั่นแหละที่เป็นคนเริ่ม
ผิดแล้วล่ะ คุณต่างหากที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน
คุณหมายความว่าอะไร
ก็คุณเคยทิ้งผมไปจำไม่ได้หรอไง ตอนนั้นคุณบอกกับผมว่ายังไงนะ คุณบอกว่าคุณน่ะ เข้ากับดีเคได้ดีกว่าผม คุณบอกว่าเขาเอาใจคุณสารพัด ในขณะที่ผมมัวแต่ทำงานจนลืมคุณ แล้วคุณก็ยังบอกผมอีกนะ ว่าคุณมีความสุขที่อยู่กับเขา มากกว่าอยู่กับผมอ่ะ
พอค่ะ พอได้แล้ว
ทำไมล่ะ แค่นี้ก็ทนไม่ได้แล้วเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้อ่ะมันคืออะไร ผมอาจจะชอบโกนซานอยู่บ้าง แต่ว่าผมอ่ะ ไม่เคยคิดจะทำแบบนั้นมาก่อนเลยนะ ตอนนั้นอ่ะ ก็แค่อารมณ์มันพาไป ผมอาจจะชอบเธอ แต่คนที่ผมรักอ่ะก็คือคุณนะ บางทีการที่ผมรู้สึกว่าผมชอบเธออ่ะ อาจเป็นเพราะว่าผมอ่ะ รู้สึกว่าคุณสนใจผมน้อยลง หรือไม่ผมก็แค่ต้องการจะแก้แค้นคุณ ที่คุณเคยทิ้งผมไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมอ่ะไม่เคยหยุดรักคุณเลยนะ
แต่
คุณไม่ต้องพูดอย่างนั้นแหละ ตอนนี้อ่ะขอให้คุณเข้าใจผม แล้วก็ยอมรับคำขอโทษของผม แค่นั้นก็พอแล้วล่ะ
ฉันรักคุณนะคะ
ผมก็รักคุณนะ